อ๋อตัวนี้สูงสูงเท่าไรนั่ง
หนูวัดมาได้ร้อยสามสี่ค่ะ
ร้อยสามสิบสี่ลูกคนตัวผู้ตัวเมียบ่นี่
ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้
เอาไล่เพิ่นขึ้นยังไงเนี่ยให้พี่น้องคนเบิ่ง
เอาลูกลูกอ่ะหาเงินเว้ย
เออซอยกันทำมาหากินด้วย
ช่วยกันตัวเนาะมาน้ำกัน
<laughs> ลูกตัวผู้พี่น้องนี่
ลูกตัวผู้
เราเมียเพิ่นทับอีหยังยัง
ยังค่ะยังกินนมอยู่ลูกยังกินนมอยู่
ลูกอยู่ประมาณสี่เดือน ปกติมันก็น่าจะเป็นสัตว์แหละนะนางเนาะ
ค่ะ
หางยาวดีพี่น้องเลยเดี๋ยวอุ้ยหางมาเพิ่น ว่ามันงัวเนาะ
หางมันงัว
อันนั่งปล่อยเท่าไรนั่ง
หนูเอิ้นไว้อันหก
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจราคา งัวควายครับ อยู่ตลาดนัดนี่แหละครับพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬพี่น้องเปิดทุกวันเสาร์ครับนี่ ทุกวันเสาร์เส้นทางระหว่าง โซ่พิสัยไปปากคาดนะครับ มาประมาณกิโลหนึ่งพี่น้องอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปสำรวจราคาเบิ่งนะครับเนาะถือแพงส่ำใดครับ อ่ะ
อะไรครับพ่อพันธุ์นี่
เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง ร้อยสี่สิบ
ล้านล้าน
ร้อยสี่สิบได้ป่ะพ่อสอนนี่
ประมาณ
ได้ได้ดิเนาะ
ได้แล้ว
เอายกข้อมันขึ้นดู
เฮ้ยไอ้นี่
อันเป็นลูกสร้างบ่พ่อสอนนี่
หลานว่าซั่นดิ
โอ้เป็นหลาน
เออเจ้าของเพิ่น
โอ
ไป้ซื้ออยู่คอกมาเจ้าของเพิ่นว่าหลานว่าซั่นดิ
โอ้ โอ้ใหญ่สูงได้เด้เนาะ
ใหญ่สูง
ร้อยเท่าไรพ่อสอ
ว่าสิบ่ร้อย
สี่สิบบวกก็ได้นี่เนี่ยมึงนี่
ว่าผมก็บ่ได้วัดได้แทกเลยครับ
เท่าไร
ประมาณเนาะ
ร้อยสามห้าบวก
ครับ
เนาะ
เทียเนี่ยร้อยสามห้าแล้วร้อย
เนาะเต็มทีมเนาะ
ครับ
สองปีสามปี
สามปีกว่าแล้ว
สามปี ครับ
ไม่ยืนเฉยๆนี่
เออออกกล้องพี่น้องครับเพื่อนอยากเอาไปคุ้มฝูง ร้านสร้างอุดรนะสันพี่น้องเลย
เออ
เอาตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นครับ
โอ้บักใหญ่นี่บ่ห้าหมื่น
ครับ
ปาดไปไหนมันถือมันตัวผู้
ถือได้ครับ
โอ้ห้าหมื่นพี่น้องนี่
เพิ่นขอมาเพิ่นเลยซื้อขาย
โอ้พ่อสอนเนาะอ้าโอเค
ครับ
ห้าหมื่นพี่น้องร้อยสามห้าบวกครับนี่ร้านสร้างของสันเพิ่นว่า
ห้าหมื่น
อันนี้เป็นโคมบ่นี่
นี่นี่ครบนี่ครับ
โอ้ โคมแม่
เก้าหมื่นห้าอันนี้
เก้าหมื่นห้า ลูกตัวผู้คือเหลี้ยงหุ้ยดีแต่พ่อสอ
ครับ
บ้านบ้านบ่ลูกเพิ่นครับนี่
ครับบ้านบ้านครับ
เราอันแม่เพิ่นคืออ่างไงแต่
อ้างไงดี
อ่างไงเนาะเก้าหมื่นห้าว่าที่ครับนี่
ครับ ก็มี
สูงร้อยสามห้าบวก
ครับ
หรือวัดมาแล้ว
แมนบ่บ่ได้ว่าครับ
ร้อยสามห้าบวกเนาะ
ร้อยสามห้าซ้ำกับตัวผู้
เงาพร้อมเนาะพ่อสอเนาะ
ครับ
ว่ามีตำหนิหยังตัว
บ่ครับ
เออลูกที่ใดล่ะบุนี่เนาะ
ลูก สิประมาณลูก บ่สองกับสามครับ
เนาะสามขึ้นนี่ดอกเนาะ
สามเนาะ
ก็หามาที่ครับนี่
ครับก็หา
อ๋อตัว ราคามันถือลงบ่พอสอ
มันถูกลงครับ
ช่วงนี้ถือลงนี่น้อง
ครับ
โอ
ตอน้นั้นก็ขายกันเป็นแสนกว่าไปแล้ว
เฮ้ยนี่แสนเอ็ดถูกเลยตะกี้เนาะแต่ไหมมันขึ้นขึ้นเนาะ
ครับ
เอามีตัวใดอีกของเจ้าอันนี้
ตอนนี้นี่แหละแม่สาว
เมื่อเราเอานี่น้อย แม่สาวน้อยนี่เนาะ สาวน้อยปีกว่าเนาะประมาณปีหนึ่งนี่เนาะ
ปีส้นเขาขวบสอง
ครับสูงกับประมาณร้อยเช้า
ครับประมาณนี้
ตัวนี้กับแม่นตัวผู้ตัวนี้เนาะ
อันนี้ก็แม่น
เอาเอาตัวแม่ก่อนเท่าไหร่
ตัวแม่ราคาสี่หมื่นครับ
วางไว้สี่หมื่นเนาะตัวแม่นี่เนาะสูงร้อยเช้าประมาณสองปี
ครับ
บักเทิงน้อยนี่ละวันนี้
สักหน่อย สองหมื่น
สองหมื่น
ครับ
ครับเมื่อแล้วมันบอกของพศ
มันเป็นกล้วย ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์อันนี้
ศูนย์หกห้าหกห้าศูนย์เก้าแปดสามสี่
เออมีแตะคุ้ยเนาะพศเนาะ
ครับ
เออเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้หรือจะขายก็ติดต่อมาได้เนาะ
ครับ
นอกจากสิมาซื้อแล้วก็มาขายก็ติดต่อมาหาพศได้ ราคาให้จนพอใจ
ครับแมนได้
ครับครับจนพี่น้องพอใจอ่าโอเคขอบคุณพศครับมันมันครับ
ครับ
หาพ่อเบาพี่น้องต่อใช้ของพ่อเบาวันนี้
นี่แหละนอน
พ่อเบาไม่จักตัวเอาเปิดให้เพิ่นลุกขึ้น
มีห้าตัว
หนึ่งสองสามสี่ต่อหาใส่วันนี้
นี่เร็วเลยนอน
เออเอาเอาเพิ่นขึ้นเอาเพิ่นขึ้นยังไง
ลุกลุกขึ้นหากล้อง ไม่ลุกไหม
ออกโซ่ออกโซ่
เอาพี่น้องเอาอันนี้กับบักเถอะคือกันตัวนี่ เอาเถอะกันเนาะ มันบ้านบ่นี่หรือทั้งไหนนี่
บ้าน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 แต่บ้านบ้านมันสูงยัง
บ้านบ่แม่นร้อยสี่สิบตัวพ่อเบานี่
หุ่นได้หุ่นได้เลยนะร้อยสี่เออได้แล้วร้อยสี่
ได้ได้นี่เนาะ เรื่อยไล่ผมแหม สองปีกว่า
ร้อยสี่พุ่นแหละไอ้
สองปีกว่าพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปคุ้มฝูงครับ
เออเป็นคุ้มฟูเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายเลย
เป็นเป็นพ่อพันธุ์พี่น้องนี่
สูงร้อยสี่สิบ
บ้านบ้านพี่น้องแต่ว่าสูงอาจจะมีสายแต่เขาบ่หูเนาะ
ขึ้นเลย บ่ฮู้
ครับ เอาเท่าไรพ่อเบาตัวนี้
ว่าจะได้ห้องไว้สี่หมื่น
โอ้ถือก
เออห้องไว้สี่หมื่นต่อรองกันได้
สี่หมื่น ครับเอาโอเคเอาตัวต่อไปเข้ามานี่ตัวใดมานี่เธอคือกันบ่
อ่า ครับเขาคือกันแล้วมันควรเนื้อเรา
อันนี้มักเถิกพี่น้องโอ้ยระวังระวังระวัง มีแต่เถิกหมดตัวนี้
ครับ
เอาเถิกตัวนี้ขีตามาล้นนี่ร้อยยี่สิบนี่พี่น้องนี่
เออประมาณนี้แหละประมาณร้อยยี่สิบร้อย
เท่าไดครับนี่ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบไปหาร้อยยี่สิบห้าตัวใดพ่อเบาตัวนี้เอา
สิบห้าแหละ ตัวนี้ห้องไว้กันสามหมื่น
สามสิบเนาะ
ครับ
โอ
ต่อรอง้กันได้
คุ้ยทางรัตนาเนี่ยบ่บ่บ่แพงเนาะช่วงนี้เนาะถือเนาะเอามาเถิกนี่ดีบัดนี้
ครับครับ ห้องไว้สาวสี่
ห้องไว้ตัวนี้ห้องไว้ซาสี่พี่น้องนี่
ครับ
สูงประมาณเมตรสิบห้า
เออเม็ดสิบห้าเม็ดอย่างนี้นะ
อ่าอันนั้นแม่นบ่นั่น
พุ่นแม่มันอยู่พุ่น
โอ้เอาอะไรเพิ่นมาต่อเสียพี่ อันนี้คุ้ยโค้มพี่น้องวันนี้ ฮะขืนลูกน้อยเร็ว
ลูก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 เร็วเร็ว
ตัวนี้น่าจะลูกลูกซี่ได้ยังพอ
บ่ฮอดบ่ฮอด
ลูกสามนี่แหละตี
ลูกครับลูกสามลูกสาม
ร้อยสามสิบน่าจะได้อยู่ร้อยยี่สิบแปดไปห้าร้อยสามสิบนี่เนาะ
ครับได้ ครับ
ลูกตัวเมียได้อพี่น้องด้วยเนี่ย
เออลูกตัวแม่
ในท้องคนมีบ่หึ
จังหวะนี่เด้อนี่
บ่แน่ใจซื้อมาขายไปเนาะ
บนบนใจซื้อมาขายไปคือว่า
ห้องไว้เท่าไรพ่วมแม่ลูกนี่
ห้องไว้ ห้องไว้แปดหมื่น
ห้องไว้แปดสิบนาะครับเนาะสูงประมาณร้อยสามสิบยันๆนี่แหละพี่น้อง
ครับผม ครับ
อ่าเมดแล้วเนาะ
ครับเบอร์นี้ครับ
เบอร์โทรเบาๆให้พี่น้องคนใหม่เนี่ยศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเก้าสอง
ครับ
สองศูนย์หกห้า
ครับนอกจาก
ต่อรองกันได้
นอกจากว่าซื้อแล้วพี่น้องจะขายกับติดต่อได้คือกัน
คือได้
เอามันหวานครับมันหวานครับ
ครับโอเค ครับผม
บานนี้มาเบิ่งคุ้ยผู้สาวของเจ้ามีตัวใดเนี่ยจับเข้า
นี่ค่ะ มีคมนี่ค่ะคมเดียว
จับเข้าจับเข้า
มันบอกมันหวงเขามันหวงเขามันตื่น
อ๋อตัวนี้สูงสูงเท่าไรนั่ง
มาลง หนูวัดมาได้ร้อยสามสี่ค่ะ
ร้อยสามสิบสี่ลูกคนตัวผู้ตัวเมียบานนี้
ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้
เอาไล่เพิ่นขึ้นยังไงเนี่ยให้พี่น้องคนเบิ่ง
เอาลูกไม่ละหาเงินไหม
เออซอยกันทำมาหากินเลย
ช่วยกันตัวเนาะมาน้ำกัน
<laughs> ลูกตัวผู้พี่น้องนี่
ลูกตัวผู้
เราเมียเพิ่นทับอีหยังยัง
ยังค่ะยังกินนมอยู่ลูกยังกินนมอยู่
ลูกประมาณสี่เดือน ปกติมันก็น่าจะเป็นสัตว์แหละเนาะนางเนาะ
ประมาณ ค่ะ
หางยาวดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยหางมาขึ้น ว่ามันงัวเนาะ
หางเป็นงัว
อันนั่งปล่อยเท่าไรนั่ง
หนูเอิ้นไว้อันหกเจ็ดค่ะแต่ว่าเพิ่นก็มาให้แล้วล่ะหกหกสิบกับหาร้อยแล้วล่ะหนูยังบ่ปล่อย <laughs> จ้า
หก เอ่อห้องไว้หกเจ็ดนะนางเนาะ เอาถ้าพี่น้องคนสนใจเบอร์โทร
ศูนย์หกสองสี่แปดหกศูนย์สี่ห้าแปดค่ะในห้อยตุกค่ะ
อ่าโอเคครับมันมาได้ลูกหลานเด้อ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ มาต่อครับพี่น้องอันในห้อยหยังก่อเจ้า
น้อยสีครับผม
ในห้อยสี ครับผม อยู่ทางไอ้
อยู่ทางเออ
ทางมุงค่าคุณเนาะ
ครับอยู่ทาง
โคกกังคุณเนาะ
ชัยชัยพรครับ
ทางเกียรติเทพรพี่น้องมาไก่เติบด้วยนี่
ครับเกียรติชัยพรมาไกลครับ
เจ้ามีมาตัวเดียววะ
มาตัวเดียวครับมัน
คือทรงงามๆตัวนี้ไปได้มาแต่ใส่ควายงามครับบ่หรือยังไง
ค่อยงามเขาครับ แต่ว่าหากมันบ่มีใบบ่มีหลอดก็เลยจักสิเป็นพ่อใดบ่ฮู้คือกัน
โอ้แต่ว่างามเนี่ยเนาะ สูงเท่าไรล่ะครับนี่ร้อย
สูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ
สามห้า ร้อยสามห้าบวกเนาะ ได้สองปีอยู่เด้เนาะครับนี่เนาะ
ครับบ่ทันได้ทายแขวอยู่ครับ
โอ้บ่ทันฮอดสองปีเครื่องกันว่าซั่นเนาะ
ครับแขวบ่ทันได้ทายอยู่
อืมในหอยสีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมยังเบื้องข้างให้มีแตะข้วยผูพี่น้องเอ้ย ตลาดหม้องนี้ ก็พอเบิ่งพอแย่งอยู่ เนาะ เท่าใดเอ้า น้องหอยสี
อยากได้หาสิบห้าครับ
ห้องไว้ห้าสิบห้า
ครับผม
อันเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดสอง
ครับ
หกห้าหนึ่ง
ครับ
สามเก้าหกหนึ่ง
ครับเอามันมาเด้อ
ครับผม
ของผู้ใดเนี่ยแต่ส่วนทางนี้บ่นี่
หลายอยู่ครับตอนนี้ของผมครับ
อ่าไฟยางรอพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณครับ
ครับผม ของผู้ใดของเจ้าวะสวัสดีครับในห้อยหยังเอา
ห้องดีครับ
ในห้อยทุ
หอยท่องดีหอยท่องดี
ในห้อยท้องดีมีมาจากตัวเจ้ามือนี่
มีปัญหาตัวนะครับ
หาตัวเอาเอาตัวใดก่อนเนาะเอาตัวนี้
เอาอีลูปอีกก้อนน่ะ
เออเอาอันนี้แม่นั่งหน่อยนี่เนาะ
อินนี่ว่าสามสิบห้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืองามถึง
ต่อ
งามอยู่ครับ
ต่อได้เบิดมือ
ต่อได้หมดมือ
ต่อได้เบิดมือ
เออ ต่อจนสิขายได้
เออ
สูงเท่าไรเดี๋ยววัดมาบ่ครับนี่ในห้อยท้องดีเจ้า
บ่ได้วัดหรอครับ
ร้อย ร้อยเศร้าแปดเศร้าหาเลยละ
บ่เคยวัดจักเทื่อ
ก็ที่ว่างปีเครื่องไหนเด้เนาะนี่เนาะ
งัว ครับ
ครับ
ปีเครื่องห้องไว้สามสิบห้าวันทีครับ
ครับ
เดี๋ยวผมให้พี่น้องผมบังข้างๆก่อน
ต่อรองได้ อืมงามงามงาม
พอเบิ่งพอแง่งอยู่เนาะ
พอดูพ่อแง่
เอาโอเคเอาตัวพุ่นแล้วนี่
หกสิบห้าครับแม่ลูก
เนี่ยลูกลูกตัวผู้ตัวเมีย
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวเถิกเมียมันทับยัง
ยังครับขึ้นรอบนึงละ
โอ้ขึ้นมารอบนึงแล้ว เมียเพิ่นสิสูงประมาณร้อยยี่สิบห้า ได้บ่วัดบ่เมียเพิ่น
ประมาณร้อยยี่
ร้อยสามสิบบ่ได้วัดได้บ่
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้ละ
เออประมาณนี้เนาะครับเนาะ ร้อยสามสิบยนพี่น้อง
จะวัดเราบอก
ร้อยร้อยร้อยเท่าไหร่ก็
สามสิบห้าบวกขึ้นมา
เออสามสิบห้าบวก
อ่าอันนี้บ่การันตีพี่น้องผม
เพราะว่า บ่วัดแล้ว
อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบห้าไอ้ร้อยยี่สิบแปด
อืม
ยี่สิบแปดห้าสามสิบนี่
เออร้อยยี่สิบแปดร้อยห้าสามสิบพี่น้องเดี๋ยวหันเบื้องข้างให้ก่อนครับ ขึ้นมาเทียนหนึ่งแล้วหันบ้านทับเนาะครับเนาะ ห้องไว้เท่าไรบัดนี่หกสิบหกสิบห้าเนาะ เอาโอเคเอาตัวต่อมา
พญาท่องดีบ้านศรีอุบล
สีวนทางไหนคือสีวน
ไอ้เราท่องครับ
อ๋อ
วนแล้วท่อง
ออกจากเราท่องหลังไปไหมครับ
โอ้ครับครับเอาอีกตัวนี้พี่น้องวันนี้ต่อตัวเมีย
ตัวผู้สามสิบสามครับ
ตัวผู้ตัวนี้
ครับครับครับ
ตัวร้อยยี่สิบห้าได้ได้นี่เนาะ
สามสิบสามต่อรองได้
ห้องไว้สามที่สามพี่น้องเทิกตัวนี้ต่อรองได้เอาตัวต่อไป
ครับต่อรองได้ บ้านศรีอุบลนั่นละ
บัก
นั่นขายแล้ว
ตัวตัวไหนที่ตัวเมียนี่
ใคร ตัวแม่ครับ
ตัวเมียตัวนี้ขายแล้วบ่ยาย
คนขายเราครับ
คนขายแล้วราคาเท่าไดเอาสำรวจราคาพี่น้องพนำ
คนขายเศร้าหกตัวนี้
ตัวนี้ห้องไว้ซะเออขายแล้วซะหก
ขายเราเศร้าหก
ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดี
เหมือนยัง
นี่เดี๋ยวแม่
หมดแล้วครับ
อ่าถ้าพี่น้องคนสนใจเบอร์โทรศัพท์
บอกเบอร์โทร
อ่ะ
เอาแก่จังไงวะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดเก้าเจ็ด
ครับ
หนึ่งศูนย์สองเก้า
อ่ามันมาแล้วคุณแม่เด้อ
จ้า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 
ครับ ไอ้ผัวเพิ่นเป็นเป็นคนแนะนำพี่น้องแต่เมียเป็นคนบอกเบอร์โทรศัพท์
จ้าจ้า
เอามันมันครับ
มัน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 
ครับครับครับ
ออกซ่องได้เนาะเนาะ
ช่องไทยบึงกาฬครับ
การ
ของผู้ใดเนาะนี่เนาะทั้งนี้เนี่ยไปทั้งนี้เนาะ ของพ่อซ่านน่ะพ่อซ่าน ขอกล้องยังหน่อย
ไปทางไหนบ่ดี
เดี๋ยวพ่อซ่านล่ะขอครับ ในห้อยเก่าแก่อีกผู้หนึ่งพี่น้องพ่อซ่านพ่อซ่านมีจักโต
มีสามตัวครับ
เออพ่อซ่านครับในห้อยเก่าพี่น้องเอ้ยทางไอ้ ยังก็ฮืออัน
ดงหมอทองครับ
ดงหัวท่องพี่น้อง
อำเภอบ้านม่วง
อำเภอเมืองอันตัวนี้ก่อนเนาะพ่อพ่อซ่านเนาะ
ครับครับครับ
เท่าใดตัวนี้เอาไป
ตัวนี้ราคา ห้องไว้สี่หมื่นแปด
ไปย่างมาใกล้ๆสี่พ่อซ่านสี่หมื่นแปด
ครับ
ของพ่อซ่านเล่าพี่น้อง
มักมักต่อรองอะไรคือเขา
งามเลยตัวนี้เนาะหางขาดำเลี้ยงแน่หน่อยหนึ่งเนาะ
ครับครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้า ได้บ่พ่อซ่าน
ครับครับยี่สิบห้า
ครับเท่าไรก่อน
สี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปดเนาะห้องไว้เนาะต่อรองไหนคือเก่าเนาะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
เอาผ่านไปตัวแรกตัวที่สองพอสั้นมานี่
ตัวสองบักตัวผูนครับตัวผู้คู่นั่นไป
ไปไปไป ไปเอามาแต่ยังไม่ได้โค้งบ่ตัวผู้ฝากเราเลี้ยงไว้บ่
บ่แม่นมันคนละคู่
เอาคนละคู่บ่ อันนี้ขายตัวทั้งไหนท่านน่ะตัวนี้
อันนี้ตัวละสักสามห้าร้อยครับ
เศร้าสามห้าร้อย
ครับ
สูงประมาณเมตรเศร้า
ครับ
ตัวนี้ก็เศร้าสามห้าร้อยกับเมตรเศร้าคือกัน
ครับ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  ครับ
เมื่อเราเป็นบอกของพ่อสั้น
ครับครับ ครับ มีสำนีครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสามศูนย์สามสองสี่สองสามสี่
พี่น้องสีมาซื้อกับโทรเบอร์นี้สีขายกับโทรมาเบอร์นี้เนาะพ่อสั้นเนาะ
ครับ ครับครับทั้งซื้อทั้งขายนะครับ
ครับให้จนพี่น้องพอใจพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ มาก็คุยกันเบิ้ง
มาคุยกันเบิ่งเอามันมาเด้อพ่อสั้นเด้อ
ครับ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 
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายครับ
ต่อพี่น้องว่านี่พ่อยังก็เฮือ
ฮะ
พ่อยังก็ซื้อในห้อยยัง
เหนือเสนอ
เสนอเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เก้าสาม
ออกไปทั้งกล้องคุณเจ้าเออ
อ้าวโทษโทษ
โอ้ แล้วก็โบยูค่อยออกมาเนาะ
เออ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ๋อ
ไปทั้งคุณ
เอาไหม
คอยจะได้เบิ้งโทรศัพท์
เอาบ่ เออ
เอาไหมเอาเบอร์เบอร์เบอร์ไหมเบอร์ไหม
คอยนี่
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าหนึ่งหกแปด
ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับโอเคครบแล้วกันวะ
โอเค ครบ
มียักตัวมือนี่มาขาย
มีเลยว่าเจ็ดตัว
ไปออกกล้องทั้งพูนเอ
อ๋อโถเจ็ดตัว เอามีมีมีตัวใดเนี่ย
อ
ฮะ
มีตัวใดเนี่ยเอาโคมนี่ก่อนเนาะ
นี่
เออออกกล้องพร้อมตัว
เอาโคมนี่ก่อน
อ่าครบนี้
โคมนี่ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรก
ลูกแรกลูกตัวเมียเนาะนี่เนาะ
ลูกตัวเมีย
สูงประมาณเมตรร้อยเศร้าเดี๋ยวทีละตัวครับเอาไปทีละตัว
อ่า อ่าอ่า
ไว้เท่าไหร่โคมนี่
ราคาเท่าไหร่
อะไรนี่วะ
ครับ
เท่าไหร่ก็ฮะ เออสี่สิบห้า
เจ้าจะพาไปไกลแล้วเจ้าเจ้าลูก
สี่สิบห้า
บ่
น้องเจ้าว่านี่
บ่ว่าค่อย
สี่หมื่นหาพี่น้องนี่
ต่อได้เบิดมือ
ครับ
แมนถูกต้อง
เอาสี่สิบห้าต่อได้เบิดมือมาท่าน
อ่าสี่หมื่นหาพี่น้องนี่ลูกตัวเมียครับพ่อของเราอยู่
อ่า อ่า
ลูกกับลูกแม่
เอาตัวได้ต่อป่ะนี่ตัวผีกันบ่
ลูกแม่ บ่พี่
เออไปต่อเงา
แถวแถวนี่
ไปออกกล้องพร้อม
อุ้ย หลัก
ฮะรัก
เสียตัวมีแต่หัน
ก็เตะต่อ
มีแต่คุยบ้านๆของเจ้านี่
โอ้ยก็มันบ้านน่ะเนาะค่อยบ่ขึ้นรถจากเถื่อได้นี่
บ่
เออฮะมันเหยียบดินอยู่ตลอด
โอ
มัน้บ่เคยเหยียบเล็ก
อ้าวโคมโคมนี่ลูกตัวแม่ตัวผู้นี่
ห้วยแม่มัด
ลูกตัวแม่บ่นี่
เออตอนนั้นผู้
ลูกตัวที่สองบ่ฮึ ลูกแรกบ่
ลูกแรกมัดลูกแรกมัด
ร้อยเศร้าพี่น้องนี่
แม่น
อ่าโคมนี่เท่าไหร่
คมนี่วะ
นี่นี่โคมนี่ได้นี่
โอ้คมนี่วะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่สี่ห้าห้าห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบต่อได้
โอ้ห้าหมื่น ห้าสิบพี่น้องครับนี่อ่าโอเคเอาเบิ่งโคมนี่
ห้าสิบต่อได้นิดๆหน่อยๆ
โคมนี่น่าสิลูกลูกสาม
บ่สอง
ลูกสอง ลูกสองลูกด้วยท้องมีมีมีลูกวะ
มันมีมันมีลูกอะไรเนี่ย
ท้องเนาะ มีลูกเราพี่น้องนี่
เออมีลูกแล้วนี่
สูงประมาณเมตรร้อยเศร้า
อ่า
ลูกสองตัวนี้
ห้าสิบห้า
ตัวนี้ห้าหมื่นห้าเนาะ
ครับ ต่อได้
เอาตัวได้อีกวันนี้คุณบ่
บ่แมนหมดละ
คุณเด้บอกเถิกทั้งคุณ
บ่หมดละ
ของคุณได้เซ็นทั้งนั้น
จักแล้วบ่ฮู้
อ่าโอเคเบอร์โทรก็ให้แล้วเนาะ
อ่า ให้
เอามันหมานนะครับเด้อ
หมานหมาน
อ้อ พอเตี้ยมีจักตัวมือนี่คุยเจ้า สี่ตัวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้ก่อน
ครับเบอร์โทร
ของพ่อเตี้ยเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศูนย์แปดสี่ครับศูนย์แปดสี่สามสามสี่สี่สามสองแปดครับ
ครับ ครับในหอยจังไหนครับ
ห้อยบึงกาฬครับ
มาแต่ทั้งบึงกาฬเนาะ
ครับผม
เอาตัวแรกแห้งมันแล้วพี่น้องตัวนี้สูงประมาณเมตรสิบห้าไปหาเมตรเช้า
ครับผม
ปล่อยเท่าไหร่อัน
ผมห้องสักเก้าห้าร้อยครับ
เช้าเก้าห้าร้อย
ครับ
บ่แพงเลยเนาะพ่อพี่ดีเนาะ
ราคาอยากต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะตัวผู้นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาตัวต่อไปเข้าบัดนี้ไปตัวพุ่นพวกแม่ลูกพุ่น แม่ลูกพี่น้องบัดนี้ แม่ลูกลูกน่าจะลูกสามเนาะมั้งแม่นบ่ครับนี่
ลูกแรกครับ ลูกแรก
ฮะแม่นอยู่เหรอ
แมนครับ
อันแม่มันทับไป
ยังครับ
ยังมันทับอยู่
ครับ
ช่วงนี้คุ้ยบ่ใครเป็นสัตว์นะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้
ครับ
เม็ดสูงร้อยร้อยเศร้าเมียปล่อยโคมนี่
หกสิบหกครับ
หกสิบหกต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับผม
หมดยังวันนี้เดี๋ยวอีกตัวใดตัวนั้นบ่
ไม่น่ากลัวครับ
เออไปมาเบิ่งเบิ่งตัวที่ท้ายเนาะครับเนาะตัวเตี้ยเนาะ
ครับครับ
นี่ก็แม่นางนี่ก็หนาดีได้เลยเนาะครับเนาะ
เป็นควายงามครับ ราคาห้าหมื่นห้าอยากต่อรองได้ครับ
พ่อได้มาควายงาม
ควายบ้านครับ
ควายบ้านๆ
ครับ
แต่ว่ามันหนังงาม
ครับผม
โอ้เป็นตะเบิงอยู่เนาะ
ครับ
สองปีสองปีได้อยู่เด้ครับเนาะ
สองปีไปครับ
อ๋อมันมาเด้อพอเตี้ยเด้อ
ครับผมครับผม
ครับครับ